สวัสดีครับท่านผู้ชม เย็นวันนี้พาผู้ชมมาดูผลงานการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 เนี่ย ผมทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ด้วยไข่ไก่ 2 ฟอง ก็ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแบบเพาะเชื้อใหม่นะครับ ทั้งหมด 5 ขวดนะครับ 5 ขวดนี้ครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็มีแถมขวดเล็กอีก 1 ขวดนะครับ ขวดใหญ่เนี่ยเป็น 6 ลิตร ขวดเล็กเนี่ยเป็น 1.5 ลิตรนะครับ แล้วก็มีไข่ไก่เหลือ ผมก็ทำการขยายเชื้อนะครับ การขยายเชื้ออีก 2 ขวดนะครับ 2 ขวดนี้เป็นการขยายเชื้อนะครับ จะสังเกตดูนะครับว่าเมื่อครบ 7 วันเนี่ย ขวดที่ขยายเชื้อเนี่ยจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับ แสดงว่าการขยายเชื้อเนี่ยมันจะเป็นเร็วกว่าการเพาะเชื้อใหม่นะครับ 5 ขวด 6 ขวดนั้นนะครับ เป็นการเพาะเชื้อใหม่ครับ ขวดนี้ก็เพาะเชื้อใหม่ สังเกตดูขวดเล็ก 1.5 ลิตรเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ออกสีชมพูแล้วนะครับ แสดงว่าเริ่มมีเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีม่วงแล้วนะครับ อันนี้สีม่วงหรือสีแดงครับ เริ่มมีแล้วครับ ทุกวันนะครับ ก็จะต้องมากับขวดมาเขย่าขวด เพื่อให้อาหารที่เราใส่ไปในน้ำเนี่ย มันผสมกับน้ำเนาะไม่งั้นมันก็จะนอนก้นมันจะตกตะกอนครับ ก็ต้องมาเขย่าทุกวันอย่างน้อยวันละ1 หรือ 2 ครั้งนะครับ 2 ขวดนี้ขยายนะครับ ขยายมันจะเป็นเร็วกว่าครับ 7 วันเองนะครับ เห็นแล้วครับว่ามันเริ่มแล้วครับ 7 วัน ส่วน 5 ขวดนี้เป็นการเพาะเชื้อใหม่นะครับ การเพาะเชื้อใหม่ได้ทั้งสีเขียวนะครับ แล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็ขวดนี้ยังเป็นสีขาวขุ่นอยู่นะครับ มันมีปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ การเพาะเชื้อ มันอาจจะไม่ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกขวดเสมอไปนะครับ มันไม่เหมือนการขยายเนาะ การขยายเนี่ยแน่นอน เพราะว่าเราเอาหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มันเป็นอยู่แล้วอย่างเงี้ย มันมีเชื้ออยู่แล้ว เราเอาไปขยายต่อยังไงนะครับ ขวดที่เราขยายเนี่ย มันก็ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างแน่นอนนะครับ แต่การเพาะเชื้อใหม่เนี่ย จะเห็นเลย 5 ขวดนี้ 6 ขวดนะครับ รวมขวดเล็กด้วยครับ ขวดนี้เป็นแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีเชื้อขึ้นมาแล้ว เริ่มสีน้ำตาลออกสีชมพูแล้ว ส่วน2ขวดนี้ ผมอาจจะโชคดีได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวครับ ซึ่งนานๆนะครับจะเจอสีเขียวเหตุที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยอาจจะเป็นสภาพอากาศแล้วก็น้ำนะครับที่เราเพาะเชื้อครับน้ำมีส่วนสำคัญมากครับ ส่วนอากาศ ตั้งแต่ผมเพาะเชื้อมา7วันนี้ ไม่ค่อยมีแดดนะครับฝนตกทุกวันเลยดูครับพื้นเฉอะแฉะเลยครับ นี่ครับขวดนี้ ต้องรอดูอีกนะครับเพราะเพิ่ง7วัน มันเป็นแค่สีขาวขุ่น ดูอาการแล้ว มันน่าจะ ไม่เป็นนะครับ ก็รอดูกันอีกหน่อยครับเพราะเพิ่งได้7วันเอง2ขวดนี้เป็นสีน้ำตาลแล้วครับ นี่ครับสีน้ำตาลแล้ว โอเคนะครับพาผู้ชมมาดูผลงาน7วันครับว่า มันมีปฏิกิริยายังไงนะครับก็เห็นกันชัดๆว่าถ้าเราใช้วิธีขยายหัวเชื้อเนี่ย มันก็จะเป็นเร็วกว่าการเพาะเชื้อนะครับในวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ